สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ อ่าเมื่อวานนี้นะคะ มีคลิปสองคลิปเมื่อเช้ากับเมื่อวานอาจารย์ขึ้นคลิปไป มันมีปัญหาเรื่องของไมโครโฟน อาจารย์ไม่ได้ลืม ไมโครพอดีอาจารย์ซื้อโทรศัพท์มาใหม่นะคะ เราก็ยังปรับโทรศัพท์ไม่ได้ แต่วันนี้อาจารย์แก้ไขให้แล้วนะคะ ไมโครโฟนดีขึ้นแล้ว เมื่อวานเสียงมันออกก้องก้อง แล้วก็มี เอฟ ซี มาบอกอาจารย์ว่าอาจารย์ลืมไมค์อีกแล้วเหรอ ไม่ได้ลืมไม่ได้ลืมอีโนจ๋า เออคนแก่ทำอะไรก็ผิดป่ะเนี่ยอามาแล้วก็อย่าแปลกใจที่เห็นอาจารย์ดูแบบ ดู เปลี่ยนสีผมใหม่เออจ้ะ เอฟ ซี นี่น่ารักดูทุกอรุณของอาจารย์เลยนี่จะแหวกจะดูอะไรกันไปถึงไหนจ๊ะอ่ะมา เรามาอัปเดตความรักความสัมพันธ์ของคุณกันต่อนะคะ เสร็จหมดแล้วธาตุ ส่องเสร็จแล้วเหลือ วันมามาดูกันที่วันอ่าหนึ่งถึงสิบหกธันวานี้ค่ะ มากันที่วันแรกวันแรก วันอังคาร มาอัปเดตสถานการณ์รักของคุณดูค่ะว่าสถานการณ์รักของคุณนี้ ในเดือนหนึ่งถึงสิบหกนี้ความรักของคุณจะเป็นเช่นไร เป็นการดูดวงแบบ general reading ดวงทั่วๆไป เพราะฉะนั้นอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือหน้าไพ่นี้อาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็ได้ อย่าเอาการดูดวงนี้ไปตัดสินใจอะไรทั้งนั้นกับชีวิตของคุณ ดูให้เป็นบันเทิง ดูให้เป็นขำๆ ดูเพราะว่าไม่มีอะไรดูได้หมด ได้หมดดูดูไปเถอะ เออประมาณนั้นนะจ๊ะอ่ะมาอังคารจ๋าขอดูพลังงานหลักของคุณนิดนึงค่ะ ขอดูพลังงานหลักของคุณหน่อย ว่าพลังงานหลักของคุณเป็นเช่นไรบ้างนะคะ อืม ว้าวมีความรักเหรอจ๊ะอุ้ย in love in love กับคนเก่าเหรอ หรือใครที่อ๋อคนเก่าๆ ที่ยังวนเวียน justice เริ่มให้ความเป็นธรรมกับเขามากยิ่งขึ้นใช่ไหม แต่ก็ยังไม่ไม่น่าจะนิ่งนอนใจได้ judgment คือใครบางคนกลับมา ใครบางคนในความสัมพันธ์ของคุณที่เลิกกันไปกลับมาหรือเปล่าจ้าอังคารจ้าตอบในเม้นต์ด้วย ตอบในเม้นต์ด้วยบอกอาจารย์ด้วยใครกลับมาไหม อ่ะโอเคสิบไม้เท้าก็ยังเหนื่อยอยู่นั่นแหละอ่ะมาดูกันสิ ไปดูคนของคุณที่คุณรักก่อน ไปดูคนที่คุณรัก คนที่คุณรัก ไปดูคนที่คุณรักค่ะ ในสถานการณ์ของคนที่คุณรักอาจารย์ไม่รู้หรอกว่าใครนะคะ เราไปดูสถานการณ์ของเขาดูว่าสถานการณ์ของคนที่คุณรักเป็นอย่างไรบ้างตอนนี้ มีกี่คนก็ไม่รู้ อ่า ว้าว Ace of Cup อ่ะทำไมขึ้นเป็นพลังงานหลัก โอ้ต่างคนต่างรักกันจ้า ถึงแม้มันไปกันยากมันเย็น แต่ก็รักกันน่ะนะ โอเคป่ะ เออ เขาเฝ้ารอคุณอยู่เหรอ เดี๋ยวนะจ๊ะ The Moon แต่เขาก็ยังไม่ไว้เนื้อเชื่อใจยังกังวลใจอะไรหลายๆอย่าง เพราะว่าคุณมีคนอื่นอยู่ด้วยใช่ไหมมันมีสามถ้วยคนรักเก่าเหรอคนเก่าคนแก่สิบเก้าเหรียญอ่ะ โอเค มาเรามาดูกันว่าสถานการณ์รักของคุณนี้จะเป็นเช่นไรนะคะ ในหนึ่งถึงสิบหก หนึ่งถึงสิบหกนี้นะคะโอเคไพ่ของคุณใบแรกเป็น Ace of Cups รู้สึกถึงการ in love ต่อกันค่ะคุณก็รักเขาเขาก็รักคุณต่างคนต่าง อ่ามีคนเก่าๆหรือคนที่เคยเบรกกันเคยพักกันนั้นได้กลับมาอาจจะมีการกลับมาพูดกลับมาคุยกลับมาเคลียร์แล้ว in love กันมากยิ่งขึ้นคุณอาจจะให้ความยุติธรรมเขามากยิ่งขึ้นหรือเขาให้ความยุติธรรมกับคุณมากยิ่งขึ้น ใจมันตรงกันน่ะนะ เออสองคนมี two of อ่ามี Ace of Cup ทั้งคู่เลยการเริ่มต้นใหม่ความรู้สึกใหม่ๆเออมันเป็นไพ่ที่ดีนะการวนๆเวียนๆที่ผ่านมามันเป็นอารมณ์ของคนที่วนๆเวียนๆยังขาดกันไม่ได้ยังไปไปกลับกลับคุณอาจจะปรับเวลา ปรับเปลี่ยนเวลาปรับเปลี่ยนตัวคุณเองเพื่อทำให้สถานการณ์นี้มันดีขึ้นอย่างที่บอก justice คือให้ความเป็นธรรมรักเขามากยิ่งขึ้นใส่ใจเขามากยิ่งขึ้นทำอะไรที่เขาต้องการมากยิ่งขึ้นก็ได้นะเออ แต่ถามว่าการที่คุณให้ไปนั้น มันรักกันนั่นแหละแต่การที่ให้ไปนั้นมันคงยังไม่เติมเต็ม มองดูแล้วสี่ดาบเนี่ยคุณยังไม่แน่ใจคุณยังพักคุณยังไม่ได้ทุ่มเทมากความรักน่ะมีแต่การทุ่มเทนั้นยังคง ยังคงไม่ทุ่มเทเพราะว่าสี่ดาบคือการที่คุณพักทุกอย่างพักเบรกพักความสัมพันธ์ พักเนื้อพักจิตใจ พักจิตใจเพราะคุณรู้ว่าที่ผ่านมาเหนื่อยนะเหนื่อยมากด้วยเป็นความรู้สึกที่เหนื่อยที่ล้าที่อ่อนแรงที่อาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่มันเข้ามาในความสัมพันธ์ของคุณแล้ว คุณมีภาระเยอะอ่ะคุณค่อนข้างมีภาระหน้าที่ที่ต้องจัดการหลายๆเรื่องเพราะนั้นเนี่ย มันก็ยังคงเป็นความรู้สึกที่คือความรู้สึกมันมีอยู่ความรักมันมีอยู่ให้ความเป็นธรรมได้แต่มันให้มากกว่านี้ไม่ได้มันให้ให้คุณให้ได้เท่าที่คุณให้ เออประมาณนั้นหรือเปล่า คุณยังมีความเหน็ดเหนื่อยในเรื่องของภาระหน้าที่คุณเป็นคนอาจจะเป็นคนที่แบกรับอะไรต่างๆไว้มากมายเช่นครอบครัวภาระหน้าที่ที่คุณ ต้องดูแลเรื่องงานยังคงเป็นปัญหาที่เหน็ดเหนื่อยงานยังหนักงานยังเยอะ งานยังหนักงานยังเยอะ และคุณก็ยังมีสามถ้วยอยู่ในมือ มันเป็นลักษณะของการที่ใครบางคนอาจจะกลับมาแล้วเป็นกัลยาณมิตรก็ได้นะเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันและคุณอาจจะมี choice ก็ได้อาจารย์ยังมองเห็น choice ขอดู Ace of Cups ของคุณค่ะอังคาร Ace of Cups ของคุณคืออะไร คุณอาจจะคุยกับราศีตุลธาตุน้ำกรกฎมีนพฤศจิก Ace of Cup ของคุณคืออะไรคะ ทำไมมีความเสียใจอยู่ตรงนี้ คุณเสียดายอะไรอยู่ หรือคุณมีความรักให้กับใครคนหนึ่ง แต่คุณยังคงเสียดาย คนคนนั้น คุณอยากให้เขากลับมาไหม คุณอยากให้เขากลับมา เขายังไม่กลับมาเหรอ คือมีความเสียดาย เสียใจกับสิ่งที่พังไปแล้วอะคุณเสียดายความรักของคุณ ที่มันพังไปแล้ว มีใครคนนึงเดินจากคุณไป คุณยังคงเสียดายเขา ถ้าอาจารย์มองว่าบางครั้งความเสียดายคือคุณยังอยู่กับ ยังอยู่กับอดีตอะอยู่กับอดีต อยู่กับความเสียใจนั้นๆ มีคนมาหยิบยื่นให้คุณนะ มีคนมาหยิบยื่นไมตรี มีคนมาหยิบยื่นโอกาส มีคนอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณอะแต่คุณไม่เอาอะคุณยังเสียใจกับคนเก่าๆอยู่ ห้าถ้วยคือความเสียใจ ถ้าคุณคิดนะ ถ้าเป็น ถ้ามันมีอะไรที่คุณกลับไปแก้ไขปัญแก้ไขได้ คุณอาจจะอยากกลับไปแก้ไข หรือจะให้ความเป็นธรรม ให้เวลากับเขามากกว่านี้ ขอดู ทำพันแลนได้แต่ทำใจค่ะ ตอนนี้คุณพยายามปรับสมดุลในตัวเอง ทำใจ ปรับสมดุล ปรับความคิดไม่ทุกข์มากเกินไป ไม่ให้รักมากเกินไป ไม่ห่วงมากเกินไป หรือจะเป็นคนราศีธนูที่คุณเสียใจกับเขาเนี่ย คนคนนี้เกิดราศีธนูไหม คุณคงปรับสมดุลให้กับตัวคุณเองค่ะ <coughs> แล้วกลับมาอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง รักตัวเองค่ะ เก้าเหรียญ ถ้ายังไม่มีใครกลับมานะ อาจารย์ยังมองเห็นว่าคุณพยายามจะกลับมารักตัวคุณเอง กลับมาอยู่ในพื้นที่ <coughs> ขอโทษค่ะ กลับมาอยู่ในพื้นที่ กลับมาอยู่ใน safe zone ที่ปลอดภัย เออ เหมือนว่ามาอยู่กับตัวเองให้ได้อะเออ ปรับตัว ปรับอารมณ์ ปรับความรู้สึก มาอยู่กับตัวเองให้ได้ ขอดู เก้าเหรียญอีกหนึ่งใบค่ะ เก้าเหรียญของคุณ รักตัวเองนะนะ เริ่มกลับมารักตัวเอง มาตระหนักได้ในคุณค่าของตัวเองมากยิ่งขึ้น The Chariot รักครั้งนี้อาจจะมีความแตกต่าง คุณมี Chariot เขามี Chariot นะ รักที่มีความแตกต่างหนึ่ง ระหว่างความคิด ระหว่างความคิด ระหว่างวัย ระหว่างระยะทาง สถานะ หรือรักนี้เป็นรักทางไกลต่างประเทศต่างชาติ ต่างศาสนา วัฒนธรรม ต่างจังหวัด ต่างอำเภอ ต่างหมู่บ้าน คุณกับเขาเป็นขาวกับดำอะแต่คุณก็ยังอยากจะมีความสัมพันธ์นี้ไว้อยู่นะ ในสถานการณ์ของคนบางคนน่ะ มีความรักกันอยู่ ความรักยังอยู่ตรงนี้ แต่การที่จะเดินไปข้างหน้านั้นเป็นอะไรที่ค่อนข้างยาก ความคิดของคุณอย่างหนึ่ง ความคิดของเขาอย่างหนึ่ง เป็นความคิดของคนละอย่างที่สวนทางกันเลยทีเดียว ขอดูสิบไม้เท้าของคุณค่ะ คุณแบกอะไรไว้ แบกรับอะไรไว้มากมาย จะวางลงก็ไม่ได้ ยังเหนื่อย ยังเจอสี่ดาบ ยังบะ ยังอยากจะพักกายพักใจ เออ The Tower ใครบางคนที่พังกับคุณไปค่ะ มีบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นกับคุณ อดีตที่ผ่านมา มีบางสิ่งบางอย่าง มีคน มีคนได้ ได้จากคุณไป หรือคุณจากเขามาก็ไม่รู้ว่าเป็นการพังกันแบบกระทันหันไม่ทันตั้งตัวเลย หรือว่าคุณเริ่มตระหนักได้ว่าในความรักความสัมพันธ์นี้ คุณอาจจะไม่ได้รักเขาอีกต่อไปแล้วก็เป็นไปได้ เจ็ดถ้วย คุณอาจจะมองความสัมพันธ์ที่แท้จริง ไม่ไม่อยู่ในความรู้สึก ไม่อยู่ในความอารมณ์ที่เพ้อฝันอีกแล้ว คือคุณก็รู้ว่าความรักของคุณสองคนเนี้ยมันเป็นไปได้ยาก คุณเริ่มกลับมาตระหนักถึงความจริง ไม่เพ้อฝันหรือคุณน่ะ ก็มีช้อย ถึงไม่มีคนนี้ คุณก็ยังมีคนอื่นอีกมากมาย ที่คุณคุยได้ เออทำตัวโสดๆแล้วยังคุยกับคนอื่นอีกเรื่อยๆ คนคนนี้ค่ะ Queen of Wands คนคนนี้อาจจะเป็นแม่ไม้ก็ได้ คนที่มีความ fairy คนที่มีจิตวิญญาณ มี sense เป็นคนที่มีความมุ่งมั่นในการทำงาน มีความมั่นอกมั่นใจ เป็นคนที่โดดเด่นในหมู่เพื่อนฝูง เป็นคนที่อัธยาศัยดี เป็นคนเก่งในเรื่องของงาน เป็น Queen of Wands เป็นคนที่มีความตั้งใจอะไรแล้วสามารถทำได้ คนที่คุณรักหรือคนที่คุณพังไปอาจจะเป็นคนคนนี้น่ะ เขาไม่เลือกคุณหรือเปล่า อังคาร Six of Cups คนเก่าๆ คนเก่าๆ อาจจะเป็นรักเก่าที่บ้านเกิด อาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่า อาจจะเป็นคนที่เป็นเพื่อนสมัยเรียน สมัยประถม สมัยมัธยม เคยครอบครัวคุณเคยรู้จักเขา ครอบครัวเขารู้จักคุณ นี่แหละ คุณคิดถึงคนคนนี้อยู่นะ คุณคิดถึงคนคนนี้ แต่ด้วยความมีอีโก้ของคุณ The Emperor ค่ะ หนึ่ง ด้วยความที่คุณมองว่าคุณเป็นคนที่อายุมากกว่าก็ได้ หรือคุณเป็นคนที่ชอบสั่งคนอื่น ในความสัมพันธ์ใด ๆ ก็ตาม คุณชอบ control คุณชอบอ่านิ่ง คุณไม่ค่อยแสดงออก ถ้าคุณเป็นคนที่แบบ ถ้านิ่งก็นิ่งนะ แต่ถ้าไม่นิ่งและอารมณ์คุณค่อนข้างรุนแรง หึงรุนแรง ควบคุมคนอื่น ชอบสั่งคนอื่น คุณอาจจะทำงานในองค์กรใหญ่ ๆ คุณอาจจะนิ่งเฉยใส่เขา เขาเขาเคยเป็นคนในครอบครัวของคุณ หรือคุณเป็นคนรักครอบครัวเนาะ ช่วงนี้ใช้เวลากับครอบครัวไหมคะ คุณอาจจะมีบางคนนะ เป็นคนที่มีครอบครัวแล้วอยู่กับพ่อแม่พี่น้องไปทานอาหาร ไปหาเพื่อน ไป hang out อืม หรือคนคนนั้นเคยเป็นครอบครัวคุณมาก่อน หรือว่าครอบครัวคุณค่อนข้างมามีบทบาทอิทธิอิทธิพลกับความรักความสัมพันธ์นี้ ขออีกสักใบเดอังคาร The World ค่ะ The Death ค่ะ โอ้แม่เจ้า คุณอาจจะคุยกับราศีกรกฎ เมษ อ่าในความสัมพันธ์นี้มันมีใครทำอะไรลับหลังกัน มันมีการแทงข้างหลัง ไม่พูดไม่จริง พูดไม่หมด ไม่ซื่อ มันมีใครคนหนึ่งที่คุณอาจจะทำอะไร แล้วทำให้เขาได้รับรู้ คุณอาจจะแอบไปคุยกับคนอื่น แล้วเขาเห็น เขาได้เดินไปจากความสัมพันธ์นี้ คุณเองก็ไม่ไว้เนื้อเชื่อใจเขาเหมือนกันว่าเขาอาจจะไปคุยกับคนอื่นไหม ไปมีคนใหม่แล้วหรือยัง แต่คุณต้องการความสัมพันธ์นี้ไว้อยู่ คุณอยากได้ความสัมพันธ์นี้ค่ะ โอเคไหมอ่ะ ไปที่คนของคุณค่ะ ไปที่คนของคุณ คนของคุณนะคะขึ้น Ace of Cups ค่ะ The Chariot ค่ะ Three of Wands The Moon แล้วก็อ่า Judgment กับเก้าเหรียญ คือเขารักคุณนะ บอกเลยว่าความรักยังอยู่ตรงนี้ ความรักของคุณยังไม่ได้จางหายไปจากใจเขา แต่เขามี Chariot อาจจะเป็นเพราะระยะทาง หรืออาจจะเป็นเพราะความแตกต่างระหว่างความคิดนะคะ เขารอคุณอยู่นะ เขารอคุณอยู่ แต่การรอนั้นน่ะ เขาก็ไม่แน่ใจ คุณทำให้เขาค่อนข้างทุกข์กาย ทุกข์ใจ ทุกข์ทรมาน และเขารู้ว่าความสัมพันธ์นี้อาจจะไม่ปลอดภัยอีกต่อไปแล้ว เขากลับไปรักตัวเขาเองอยู่ใน safe zone อยู่ในพื้นที่ของเขาเช่นเดียวกันนะคะเขาดู Ace of Cup ของเขาหน่อยค่ะ Ace of Cup ของเขาคืออะไร Ace of Cup ของเขาคืออะไร สิบถ้วย คนคนนี้เคยเป็นคนในครอบครัว หรือเคยเป็นครอบครัวกับคุณมาก่อน หรือคุณมองเขาเป็นคนในครอบครัว หรือครอบครัวคุณรู้จักกัน อ่า ครอบครัวของใครค่อนข้างมามีบทบาท อิทธิพลกับความสัมพันธ์ เขามองคุณดีนะ The World ยังมีการไปไปกลับกลับหรือเขายังวนเวียนป้วนเปี้ยน เขายังอยู่ในหมู่เพื่อนฝูง ยังอยู่บนไทม์ไลน์คุณยังเห็นหน้าเห็นตา ยังไม่ได้ขาดจากกันนะคะ Queen of Swords คนคนนี้เป็นคนแข็งแข็งเหมือนกัน ท่าทีที่แสดงออกมาเป็นลักษณะของท่าทีที่แบบไม่สน ไม่แคร์ ไม่มาย อยู่ได้ มีความสุข ตัดได้ แต่จริงๆไม่หรอก ดูความเข้มแข็งของเขา เขาแค่ปกป้องตัวเอง ปกป้องตัวเองจากความทุกข์ ปกป้องตัวเองจากความเจ็บปวดนั้นมากกว่า อาจจะเป็นคนตรงๆ ไม่หวานขวานผ่าซาก แต่มีความโดดเด่น มีความจริงใจ มีความตรงไปตรงมา เจ็ดถ้วย เขารู้ว่าความสัมพันธ์นี้อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่เขาคิดไปฝ่ายเดียว ความสัมพันธ์ที่มีแต่ความเพ้อฝันก็ได้ คนคนนี้มีคนเข้าหาเยอะนะคะ เขามีคนเข้าหาเยอะ แต่เขาไม่ชอบใครง่ายๆ เขาชอบอยู่ตัวคนเดียว เขารักตัวเขาเอง เขาทำงานเก่งมาก ขอดูเก้า เก้าเหรียญของเขาหน่อย เก้าเหรียญของเขาคืออะไรคะ การกลับไปรักตัวเอง เก้าเหรียญเก้าถ้วย โอ้โห มั่นใจเกินร้อยอ่ะ คนคนนี้ฐานะดี หน้าตาดี คนเข้าหาเยอะ มั่นใจเกินร้อยอ่ะ แต่ความรักความสัมพันธ์นี้มัน King Knight of Cup เขาอยากกลับมานะ เขายังอยากกลับมา เขายังหวังในใจลึกๆ และรอคอยคุณให้คุณไปทัก ให้คุณไปง้อ The Sun คุณอาจจะคุยกับคนที่มีชื่อเสียง เขาอาจจะใจอ่อนทักคุณมาก็ได้นะ คนที่มีชื่อเสียงอาจจะเป็นยูทูบเบอร์ เป็นดารา เป็นนักร้อง เป็นคนดังในแวดวงสังคมคนรู้จักเยอะ เก้าไม้เท้า เขารู้คุณทำอะไรเขาบางสิ่งบางอย่าง ทำให้เขารู้ว่าความรักความสัมพันธ์ที่ผ่านมา เขาเจ็บมาเยอะ และพอเขาเจ็บ เขาเริ่มเรียนรู้กับความเจ็บปวด เริ่มอยู่ได้ เริ่มจะปรับตัวกับความสัมพันธ์ที่ผ่านมามากยิ่งขึ้นนะคะ โอเคไหมอ่ะ ไปต่อสิคะ ในเดือนนี้ค่ะ ความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นยังไง ในเดือนนี้ หนึ่งถึงสิบหก ธันวานี้ ความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นยังไงคะ อังคาร Six of Wands ค่ะ The Hangman The Devil Seven of Pentacles โอ้โห ขออีกใบอะสิบดาบ ต่างคนต่างเจ็บอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง อาจารย์มองว่าจริงๆแล้วอ่ะในใจทั้งสองคนน่ะยังผูกพันกันมาก มากถึงมากที่สุด แต่คุณอาจจะไม่คิดจะทำอะไร จริงๆคุณรู้ว่าเขาต้องการอะไร แต่คุณยังแขวนตัวอยู่แบบนี้ คุณพักทุกอย่างไว้ จริงๆแล้วนะคุณคิดอยากจะกลับมานะ คุณมองความสัมพันธ์ที่ผ่านมา คุณประเมิน คุณคิด คือการจากไปหรือการห่างกันไม่พูดไม่คุยกันนั้นน่ะ ยังมองถึงความรักที่อยู่ตรงนี้มี Ace of Cups มี The Devil มีสิบดาบ คุณยังเจ็บกับสิ่งนี้ หรือคุณอาจจะยังเจ็บกับเรื่องราวเก่าๆ เมื่อในอดีตที่คุณไปผูกพันหรือไปพัวพันจิตใจกับใครเขาอยู่ แล้วคุณยังเจ็บกับสิ่งนั้นโดยที่คุณไม่ได้อยากเริ่มต้นกับความรักครั้งนี้อีกแล้ว แต่คุณยังมีความต้องการค่ะ คุณยังอยากกลับไป ในเดือนนี้เนี่ย มันยังมีการไปไปกับกับกับความรักที่มันยังเจ็บไม่สิ้นสุด มันมันเป็นการวนวนเวียนเวียน มันเป็นกงกรรมกงเกวียนของคุณน่ะ ที่ยังต้องไปหนักอกหนักใจไปผูกพันพัวพันกับรัก รักที่เป็นรักซ้อนด้วย คือรักใครสักคนหนึ่งแต่ก็พูดไม่ได้ บอกไม่ได้ กลับก็ไม่ได้ ไปก็ไม่ถึง จะทำอะไรก็ไม่ได้ คุณได้แต่แขวนตัวอยู่ แขวนตัว แขวนความรู้สึก แขวนทุกอย่าง เพื่อรักษาหรือเยียวยาใจของคุณให้ดีกว่านี้ แต่คุณตัดใครคนหนึ่งออกชีวิตจากชีวิตคุณไม่ได้เลย คุณยังเจ็บปวด คุณยังทุรนทุราย คุณใจคุณยังไม่นิ่งเลยอ่ะ คุณจะพยายามรักษาสมดุลของคุณค่ะ แล้วพยายามปรับตัวไปเรื่อยๆกับทุกๆสถานการณ์ที่คุณเจอณขณะนี้ อ่า เขาคนนั้นของคุณล่ะ เขาคิดยังไงกับคุณณตอนนี้ค่ะ เขาคิดยังไงกับคุณณตอนนี้ คุณอาจจะคุยกับราศี ราศี กัน สิบดาบ เขาก็เจ็บปวดไม่แพ้คุณค่ะ เขาอยู่พื้นที่ เขาไปอยู่ในพื้นที่ ปลีกตัวออกจากหมู่เพื่อนฝูงไปเก็บตัวอยู่ตัวคนเดียว ด้วยความเจ็บปวด ด้วยความรวดร้าว ด้วยความทรมาน The Chariot ออกมาสามใบสามที่ละ The Chariot เขารู้ว่ามันมีความแตกต่าง ต่างคนต่างมีอีโก้กันทั้งคู่เลย The Sun เขาอยากกลับมานะ เขาอยากกลับมา กับความสัมพันธ์นี้ สามดาบเขาเจ็บ เขาบอกว่าเขาเจ็บมากกับความสัมพันธ์นี้ เขาไม่รู้จะเลือกเดินไปทางไหนที่ทำให้หัวใจเขาไม่เจ็บ เขาหงุดหงิด เขาหงุดหงิดตัวเขาเอง เขาไม่มีความสุขกับการที่เขาอยู่ตรงนั้น เขาเลือกไม่ได้ เพราะการที่เขาไม่เลือกนั้น สองเหรียญเขาอยากกลับมาจริงๆนะ เขายังเก็บกอด เขายังรักษาความสัมพันธ์นี้ ไว้ในใจของเขาดิบดีเลย The Moon แต่เขารู้ว่าความสัมพันธ์เนี้ย มันเป็นไปได้ยาก เขารู้ว่าในความสัมพันธ์เนี้ยมันอาจจะไม่มีอยู่จริงอีกต่อไปแล้ว เขารู้ เขาไม่ เขารู้ว่าคุณน่ะ ไม่ได้รักเขาเหมือนที่เขารักคุณ เขาถึงเดินจากไปค่ะ อืม อ่ะ อ่า คุณจะ take action ในความสัมพันธ์นี้ไหมคะอังคาร คุณจะ take action ไหม คุณจะ take action ในความสัมพันธ์นี้ไหม คุณจะทำอะไรไหม Strength ค่ะ อดทน อดทน ความรักครั้งนี้มันมีคนเยอะเกินไป มันมีคนวุ่นวายใจ คุณวุ่นวายใจว้าวุ่นใจ แล้วก็นิ่งเฉยไม่ทำอะไรทั้งนั้น แล้วไปทำงานเริ่มกับงาน เพราะคุณเป็น Emperor อะ จริง คุณก็ใช่ว่าจะมีความสุขกับสิ่งที่คุณเป็นอยู่ ด้วยอีโก้ค้ำคอ ด้วยความนิ่งของคุณเอง มันก็ทำให้ชีวิตคุณก็ไม่ได้มีความสุขนะ คุณไม่รู้จะทำยังไง บางทีการแสดงออกของคุณที่แสดงออกไปนั้นน่ะ คุณอาจจะเป็นคนที่แบบ คือรักใครอ่ะ ถ้าคุณรองรักใครจริงๆอ่ะ คุณมีรักที่มั่นคงดีนะ แต่การแสดงออกของคุณสิ มันเป็นการแสดงออกที่แข็งกร้าว เป็นการที่พูดอย่างทำอย่าง เป็นอะไรที่ไม่ยอมพูด ไม่ยอมพูดความในใจของใครให้รับรู้ และคุณก็ถือยศถือศักดิ์ ถือยศถืออย่าง ถืออีโก้มากเกินไปอ่ะ ความสัมพันธ์นี้มันเลยแย่ลง คุณก็เบื่อหน่ายกับตัวคุณเองอยู่นะ คุณก็จะไม่ทำอะไรกับความสัมพันธ์นี้เหมือนกัน ปล่อยให้ทุกอย่างมันเป็นไปตามวิถีค่ะ คุณคิดถึงเขามาก คนคนนี้ บางครั้งอ่ะ ด้วยอารมณ์ของคุณอ่ะนะ คือเวลานิ่งคุณนิ่งนะ แต่เวลาถ้าคุณลุยหรือว่าคุณพร้อมจะจะแบบจะคุยอ่ะ จะพร้อมจะลุยอ่ะ ก็มีอารมณ์นั้นนะ แต่คุณทำไหมล่ะ อาจารย์มองว่าคุณอาจจะกำลังคิด กำลังวางแผน กำลังหาคำพูด ในการ take action อะไรบางอย่างออกไป ให้เขาได้รับรู้ อืม โอเคไหมอ่ะ อ่า หมดแล้ว อ่ะ ขออีกห้าใบ ถ้าเขาฝากบอกคุณได้ ความในใจที่เขาอยากบอก ความในใจของเขาที่อยากบอกคุณค่ะ ความในใจของเขาที่เขาอยากบอกคุณค่ะ สิบถ้วย คุณคือครอบครัว เขารู้ว่าคุณไม่เลือกเขาหรอก แต่เขาอยากมีคุณไว้นะ แม้แต่แม้นแม้นแม้นถึงแม้นคุณก็เงียบ เขาก็เงียบในพื้นที่ของตัวเอง แต่ความรักนั้นยังคงอยู่ เขาส่องคุณอยู่ตลอดเวลานะ เขารู้ความเคลื่อนไหว เขารู้ความเป็นไป เขารู้ว่าคุณทำอะไรที่ไหนยังไง เขารู้ทุกอย่าง สิ่งที่คุณทำไปคุยกับคนอื่น มีคนอื่น ปิดบังซ่อนเร้น เขาตามสืบตามส่องหมดแหละ คนที่คุณคิดจะเป็นครอบครัว คนที่คุณคิดว่าความสัมพันธ์นี้เนี่ย เขามองถึงความสัมพันธ์ที่คุณกับเขา เขาสามารถให้คุณได้ ในความสัมพันธ์ที่เป็นความมั่นคง การแต่งงาน การคบกันระยะยาวๆ เขาสามารถให้คุณได้นะ แต่ต้องชัดเจนกับเขา Judgment เขาเครียดนะ เขาเบื่อกับรักที่วิ่งตามแล้ว ครอบครัว เขากลับไปรักครอบครัว กลับไปโฟกัสกับงานกับเงิน คนคนนี้มีมีภาระหน้าที่ที่จะรับผิดชอบเกี่ยวกับครอบครัวมากเลย เขารักคุณ Two of Cups Love Love The High Priestess แต่คนคนนี้ลองอ่านเขาดีๆ เขาเป็นคนเหมือนจริงจริงๆเขามีความจริงใจ คนคนนี้เป็น The High Priestess เป็นคนมีเสน่ห์ คนเข้าหาเยอะก็จริง friendly ก็จริง เสน่ห์แรงก็จริง แต่คนคนนี้เวลารักใครรักจริงเช่นเดียวกัน ดูเหมือนคนเจ้าชู้ ดูเหมือนคนแบบ คนแบบคนเข้าหาเยอะ ดูเหมือนเล่นไปเรื่อย แต่ไม่ คนคนนี้เป็นคนที่รักใครรักจริง แต่คนคนนี้เป็นคนที่มีความเอาแน่เอานอนในอารมณ์ไม่ได้ เหมือนไบโพล่า มีความสุขในเวลากลางคืน มีคนเข้าหาเยอะ มีจิตสัมผัสที่ดี อืม อ่า คนที่อยู่ในความลับ คนที่อยู่ในใจคุณ เขายังเป็นโสด เขายังต้องการความสัมพันธ์นี้อยู่ แต่เขาบอกว่าถ้าคุณไม่ take action หรือไม่ทำอะไรกับความสัมพันธ์นี้ ถ้าคุณไม่คิดจะทำอะไร เขาจะจบมันแล้วไปแล้วล่ะค่ะ แต่การจริงๆแล้วนะ การที่เขาจบนะ เขาจบแล้วนะ เขาจบจากคุณไปแล้วแหละ แต่การจบนั้นน่ะ จบแต่ยังรอ ปากบอก move on แต่ใจยังอ้อนวอนให้เขากลับมา จริง <laughs> The Death เดี๋ยวคุณอาจจะคุยกับราศีพฤศจิก The Death เห็นไหม The Death มากับ Knight of Cup อะจบ เขาบอกเขาจบกับคุณแล้ว เขาไม่เอาคุณแล้ว เขาไม่อยู่ตรงนี้แล้ว แต่ Knight of Cup มาบอกว่า ปากบอก move on แต่ใจยังอ้อนวอนให้คุณกลับมา ที่เหลือคุณตัดสินใจเอง อังคาร อ่ะ ขอไพ่แนะนำให้คุณห้าใบค่ะ ขอไพ่แนะนำ ไพ่แนะนำจะบอกอะไรกับคุณคะ ขอไพ่แนะนำ The Hierophant ค่ะ คิดถึงศีลธรรมเหรอจ๊ะ ไปขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาเหรอ คุณก็ส่องเขาตาถลนแล้ว คุณจัดทักเข้าไป อาจารย์มองว่าคุณจะทักเข้าไปแบบกระทันหันไม่ทันตั้งตัวเลย เทเดียว สามถ้วย อยากให้เขามาเป็นกัลยาณมิตรเหรอคะ หรือใครทักคุณมา อาจารย์มองว่าในเดือนนี้ หนึ่งถึงสิบหก นี้จะคุณหรือเขาจะมีการ take action จะพูดจะคุยจะเคลียร์ถึงความสัมพันธ์นี้ จะเป็นเพื่อนกัน จะเป็นแฟนกัน หรือจะจบความสัมพันธ์นี้โดยเบ็ดเสร็จเด็ดขาด จะได้มีคุณ take action ในความสัมพันธ์นี้แน่ๆนะคะ คือไม่อยากอยู่ในความสัมพันธ์ที่คลุมเครืออีกแล้ว และอาจจะมีการทะเลาะกันก็ได้ระวังการทะเลาะ การใช้คำพูดที่รุนแรงต่อกัน คุณอาจจะใช้คำพูดแรงๆกับเขา หรือเขาอาจจะใช้คำพูดแรงๆกับคุณทำให้ความรู้สึกมันเสียหรือเสียใจในความรู้สึกนี้ มองความสัมพันธ์ดีๆ เด็กคนนี้ยังรักคุณอยู่ค่ะ เขาอาจจะเด็กกว่าคุณ เขาอาจจะเด็กกว่าคุณ คนคนนี้ยังมีอะไรดีๆ ให้คุณต้องมองอีกเยอะ ลองมองเขาให้ถ้วนถี่ในความสัมพันธ์นี้ ถ้าอยากมีเดินไป แต่ถ้าในความสัมพันธ์ที่คุณเป็น The Hierophant ค่ะ The Hierophant ไพ่พระสังฆราช ถ้าความสัมพันธ์นี้มันไม่ถูกต้องตามคำนองของธรรมแล้วไซ ก็ควรจะตัดใจไปเริ่มต้นกับสิ่งที่ถูกต้องตามคำนองคองธรรม น่าจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะจ๊ะ อังคารจ้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ลืมกดติดตาม อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box อย่าลืมดูดวงส่วนตัว add ไลน์มาค่ะ S I A F E ศูนย์ สาม สอง เก้า Y แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ